ตำรวจ ตำรวจ ตำรวจ
โอ้ย สวัสดีพี่เอาเว่นยินดีต้อนรับกลับมาสู่เมืองของนักเรียนอีกครั้งหนึ่งเอิดเอิดวันนี้มาคนเดียวเหรอ โอ้ใช่แล้วจะมาคนเดียวแล้วทำไมสภาพฉันคนงอกขึ้นเต็มหน้าขนาดนี้เนี่ยซกมกชะมัดเลยสงสัยอีเวนไม่มีคอนเทนต์ซะแล้วงั้นเดี๋ยวเอิร์ธเอิร์ธจะมอบคอนเทนต์ให้กับพี่โอเว่นและก็คนดูละกันเอิร์ธเอิร์ธอยากจะให้พี่โอเว่นกลายร่างลองเป็นคนขอทานและเอาชีวิตรอดในเมืองที่มีแต่นักเรียนนี้สิเอิร์ธเอิร์ธ
領域展開。福間水。
โอ้เป็นคนที่น่าสนใจดีนะเนี่ยอุดในวันนี้ห้างก็ไม่เปิดซะด้วยสิขายของไม่ได้ ขายของไม่เบื่อหรือไงเอาคอนเทนต์นี้ไปเป็นคนขอทานในเมืองนี้ไปเลยไปเลยไปเล่นกับทุกๆคนเอิร์ธเอิร์ธจะจับตาดูเอ๊ะแล้วคนดูก็ดูด้วยว่าพี่โอเว่นจะเป็นอย่างไรพี่โอเว่นจะเอาชีวิตรอดในเมืองนี้แล้วไปขอทานไม่มีตังค์สักบาทได้หรือไม่เอิร์ธเอิร์ธแล้วก็นอนมาสคอตนี่นอนมาสคอตถามคนดูว่าจะมีวิธีเอาชีวิตรอดแบบคนขอทานอย่างไร ลงไปตอบข้างล่างเลยเพราะว่าเดี๋ยวนอนมาสคอต ลงไปให้หัวใจจุบุจุบุงอมงอมงอม ไปเลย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 เอิร์ธเอิร์ธกับคนดูอยากจะเห็นแล้วว่าพี่โอเว่นจะเอาชีวิตรอดอย่างไรโดยที่ไม่มีพลังวิเศษฉันจะเป็น King Trash ราชาขอทานให้จงได้ใช่แล้ววันนี้นักเรียนเขาไม่ได้เป็น free day กันเขาเรียนกันพี่โอเว่นจะต้อง หานักเรียนเองนะถ้าจะนั่งรอคงจะเป็นไปได้ยากไอ้เอ็กดีมันสอนนักเรียนอยู่ที่เดิมเลยเห็นหรือเปล่า
ห้องดีไม่เรียนกับอาจารย์ใช่ไม่ใช่เหรอวันเนี้ยไม่รู้ไม่ได้ดูตารางเหรอวันนี้ไม่ได้เรียนกับอาจารย์
นี่เป็นยังไงบ้าง
ตารางมันเป็นตารางใหม่แล้ว
เอ็กดีเขาสอนอยู่ฉันไม่อยากไปรบกวนเขาอ่ะไม่ได้ไม่ได้
แล้ว
ท้องของอีเวนต์สำคัญกว่าอีเวนต์ต้องมีกระตังไปขอตังเอ็กดีดูสิ
มือไปหลานได้จำเวลาได้แค่
ฉันจะทำได้นักเรียนเรียนกันอยู่กูเดินดุ่มๆก็ไปขอตังค์อะล่ะ บ้าหรือเปล่าอุ้ยมีคนเห็น
ครับนะใครครับเนี่ย
โอ้นักเรียนเรียนกันอยู่เหรอ
ใครครับเนี่ย
อ้าวสวัสดีนะ
โอ้พอดี
ใครเนี่ย
<laughs>
นะครับ
ขอทานเฮ้ยจน
พอ จะมีสักหนึ่งพอยให้ลุงไหมลุงไม่ได้กินข้าวเลย
เฮ้ยจน
ผมมีแต่อันเนี้ย
อ่ะ
ขอทานไอ้จน
เอาไหมเอาไหมเนี่ยอันเนี้ย
ยี
โอ้
ไอ้จน
ขอบคุณครับขอบคุณ
ไอ้จน ออกจากโรงเรียนเราได้จน
โอ้ยโอ้ยอย่าทำลุงเลย
อย่าทำร้ายเขาอย่าทำร้ายเขาอย่าทำร้ายเขา
คนป่า
อ๋อ
ไอ้แป๊บนึงนะไอ้ขโมยเงินขอทานนี่
หลุดมาจากไม้
โอ้ขอบคุณมากเลย
ไม่ต้องพูดไอ้ขโมยเงินขอทานอ่ะ
จน
โอ้ขอบ
ขโมยขอทาน
นายมันจนน่ะ
โอ้ย
ลุงจนก็จน
ก็ลุงมีสภาพลุงมีอยู่แค่นี้ลุงไม่ได้กินอะไรหลายวันแล้วนะ
ลุงเป็นผอ.ปลอมตัวมาปะเนี่ย
โอ้ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอก
ผอไม่เสพยาตาแดงขนาดนี้นะ
จนก็จนนะเนี่ยเอานี่ไปกินไปอาหารของคนหรู
โอ้โห โอ้ขอบคุณมากเลย
กินแล้วจงรู้สึกขอบคุณผมบ้างนะฮะลุง
ลุงงอกมาจากต้นไม้ปะลุง
อ่ะคุณ
เอ้ยอาจารย์มีคนโกงในเนี่ยอาจารย์เป็น
อาจารย์ครับมี
เฮ้ย
คนโกงในคลาสอ่ะ
ไอ้จนขอทาน
คุณอาจารย์อาจารย์จะพอจะมีสักหนึ่งพอยให้ลุงไหมลุงไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ
ใครเนี่ย ลุงเป็นใครลุงมาจากไหนดิ
I'm Batman.
มาจากไหนเนี่ยลุงนี่เขตโรงเรียนลุงไม่ได้
ลุงครับลุงครับ
ลุงก็อยู่ในป่าของลุงอ่ะ
ลุง
ลุงครับลุงครับ
ลุงเอ้ย
นี่ลุงโรงเรียนนี้ไม่เหมาะกับลุงหรอกครับโรงเรียน
ลุงสนใจนี้ไหม
โอ้ลุงได้ลุงเอาหมดทุกอย่างเลยลูกบริจาคอะไรให้ลุงก็ได้นะโอ้เดี๋ยวลุงจะไปแล้วลุงไม่อยาก
นี้มันรวยอ่ะลุงมันจน
อ่ะ
รบกวนนักเรียนหรอก
ขอให้ขอทาน20 บาท
โอ้ขอบคุณมากโอ้
เอา
เฮ้ยไป
เฮ้ยอย่าไปแย่งอะจ๊ะอย่าไปแย่งคนเขา
ไม่ดีไม่ดี
สงสารคนจนหน่อยคืนเขาไป
คืนเขา
นี่อย่างนี้
โอ้ขอบคุณมากเลยนะอาจารย์โอ้ยนี่เศษทองเหรอเนี่ยทองยิ่งราคาขึ้นเป็น
แกล้งเขาเลย
to the moon อยู่ด้วยโอ้
เนี่ยลุงอยากกินนี้ป่ะลุง
ลุงเอาไปขายดีกว่า
ลุงเห็นในมือผมไหมลุง
กลับมาแล้วเหรอ
โอ้ใช่แล้วดูสิจะได้เศษทองมาเจ็ดอะไรเนี่ย7 กรัมปะเนี่ยได้ทองมา7 กรัมเลยอะอุดอุด
โว้ดีจังเลยนักเรียนที่นี่รวยมากๆอย่างที่เขาล่ำลือกันจริงๆด้วยของเหล่านี้ไปขายตั้งเยอะแต่นักเรียนมองว่าเป็นแค่เศษของมีค่าและเอามาให้ลุงเน่าๆอย่างแก
ตอนนี้ทองแม่ง to the moon กำลังจะไปชนดวงดาวแล้วราคาสูงมากต้องเอาไปขายจะใจดีก็ใจดีแต่ปากนี่ก็ด่าเอาด่าเอาว่ากูจนว่ากูจนแต่ของก็ให้เอาให้เอาแล้วก็อันนี้เป็นแผน B แล้วกันนะ
อย่าใช้แผน B เลยอุ๊ดขอร้องไม่ดีไม่ดี น่าจะเป็นม้าของอาจารย์สักคนหรือเปล่า
มองซ้ายมองขวา ขี่มันเลยสิดีไหมเนี่ย
ไม่เอาอย่าอย่าอย่าเดี๋ยวโดนตามตัวแน่นอนวิอุดอุดอยู่ก็ขี่อุดอุดสิ
เปิดหมวกตรงไหนดีนะ เฮ้ยใครวะ ไอเด็กปากเสียหรือเปล่าวะใช่เปล่าวะมอง โอ้มันจริงๆด้วยกูจำมันได้เจ้าเด็กปากเสีย
ทำไมน้องเขาน่ารักนะอุดอุดเห็นเขาแต่งเมดด้วย
มันนี่เลย
อุ้มหน่อยอุดอุดเมื่อยขา
อุ้ย โห มองกูเป็นธาตุอากาศ โอ้โหไม่เห็นกูเพราะอีเวนต์กลายเป็นคนไม่มีตังค์ไปขอทานทุกคนมองเป็นธาตุอากาศ
เห็นเปล่าถนนโล่งขนาดนี้ยากหน่อยนะอีเวนต์นักเรียนเขาเรียนกันอยู่อุดอุดเรอ
จะว่าไปก็ไม่เคยพาคนดูไปดูโซนด้านล่างตรงฝั่งนั้นเลยนะเรียกเขาว่าไม่มี maid cafe แถวนี้นี่นะ
ทางขวานี่ไง เนี่ยต้องขึ้นลิฟต์ขึ้นไป
เปิดปะวะ นี่ maid จะบริการคนยากไร้อย่างฉันหรือเปล่าเนี่ย เขาจะไม่เหยียบใส่ใช่ไหมอะ อุ้ย
Yeah, boy.
โอ้ยไม่ได้ โอ้ไม่ได้ไม่ได้กูยังมีแสงในใจอยู่กูยังเป็นคนดีอยู่กูจะหยิบของเขากินอย่างนี้ไม่ได้กูยังมีแสงในใจอยู่ถึงตากูจะแดงอะไรวะ เฮ้ยสบู่ใครยังหนาเนี่ยหนึ่งเม็ดทองกับหนึ่งสบู่หนึ่งก้อนแล้วกันนะ
จะนั่งรองี้จริงๆนะ
ฉันขี้เกียจเดินแล้วอ่ะฉันต้องประหยัดพลังงานอาหารด้วยไม่งั้นฉันจะได้ผ่านอาหารไปมากกว่านี้นะอูดเอ้ยหนูพอจะมีสักพอยให้ลุงไหม ลุงหิวข้าวมากเลย เอ้ย
คือลุงต้องเชื่อหนูนะคือทั้งตัวหนูมีพอยอยู่แค่ส่วนพอยอะลุง
พอจะมีสักหนึ่งพอยสองพอยลุงไหม
อันนี้ได้ไหมลุงเนี่ย แล้ววัว
ลุงครับ
โอ้ได้ครับได้หมดเลย
ผมมีอาหารจานใหญ่ ที่ขายได้มูลค่าเยอะมากผมทำมา
โอ้ยรู้นี่ให้ลุงจริงเหรอ
โอ้ยใช่ครับมันกินได้3 คำครับ
โอ้ลูกอมขอบคุณมากเลยโอ้นักเรียนทุกนักเรียนตรงนี้ใจดีจังเลยอะ <laughs> ยืนถ่ายตลก ยืน <laughs> ยังมีอะไรสดใสในชีวิตกูอยู่สินะโอ้ยความหวาน
บอกแล้วที่นี่นักเรียนเยอะนักเรียนใจดีแนะนำนะถ้าไม่อยากจะโดน คำพูดที่กระทบกระเทือนทางจิตใจจิตใจบอบบางอย่างแกไปขอนักเรียนที่ tier ต่ำๆไล่ๆกับแกดีกว่านะถ้าไปเอาพวก tier สูงนี่จะโดนเหยียด
ได้อะไรมาโอ้อาหารอยู่ได้หลายเดือนเลยอะ ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
ใครบอกว่าอยู่ได้หลายเดือนอยู่ไปอาทิตย์เดียวพอเพราะว่าต้องแบ่งอุดๆด้วย
โอ้ยลุงกินเหล้าด้วยเหรอ
ใช่แล้ว
ลุงจะพกมาโรงเรียน
อยากกินอยากกินอยากกินลุง
เด็ดไม่อย่างกากเป็นอะไรอ่ะลุงไม่ไหวแล้วนะลูกตาแดงแล้วลุงจะกลายร่างเหรอ
มันจะเซิร์ฟไม่ดีอ่ะ
กูจะกลายร่างเป็นฟาตาลิสแล้วนะ <laughs> ลุงกลายร่างมังกรแล้วนะไม่เป็น กูเล่นยังไงล่ะเนี่ยนั่นเด็กหนีหมดเลยโอ้อดได้คอนเทนต์เลยแล้วมันเอาหมูกูไปด้วยโอ้ นั่นหมูลุงนะนั่นหมูลุง
อะไรวะ
ไป
ลุงเป็นคน
อย่าครับอย่า
ลุงเป็นคนไม่ใช่เฮียครับลุงเป็นคน หิวข้าวลุงหิวข้าวครับ
เผื่อจะมีคนชอบ
มากเลย
ลองไปถาม
มากเลย
ตรงนี้ดีกว่า
ยังไม่มีตังค์ซื้อข้าวนะไอ้หนูมีพอจะมีสักพอยสองพอยให้ลุงไหมอ่ะ โอ้ยหนูใจดีมากเลยขอบคุณมากเลยนะหนูเจริญเจริญนะเรียนให้จบนะหนูจะได้ไม่ลำบากแบบลุงไปแล้วไปแล้ว ได้ตังค์แล้วกูได้ตังค์แล้ว เดี๋ยวกูเขาไปขอทานเรามาเป็นคู่หูขอทานมาชนภัยกันดีกว่า
เอางั้นเลย
หาร้านข้าวใช่ไหม
ใช่เออตรงไหนไปร้านข้าวอ่ะลุงไม่รู้ไปทางไหน
ผมอยู่นั่งเป็นท่อมอยู่อะ
แต่ว่าไม่รู้ว่าตอนนี้เขาจะเปิดไหมนะเอานี่ไหม
โอ้ยข้าวเหรอ โอ้ใจดีเหลือเกินไม่อยากเชื่อจะมีนักเรียนใจดี มากขนาดนี้
พอดีก่อนหน้านี้ผมอยากระบายคุณลุงไหนๆคุณลุงก็ดูเป็นคนดีคือผมอยากระบายกับคุณลุงมากเลยว่าเขาอะนะรับจ้างไปแบบว่าปรับแต่งห้องให้แต่เขาบอกว่าแต่มันมีอยู่เฟอร์นิเจอร์อันนึงที่เขาวางไว้ให้ผมมันเป็นเหมือนไข่เขาบอกว่าเป็น model figure ที่ไม่สามารถแบบว่าฟักได้
ตัวไข่ฟักได้เลย
ใคร
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับ
อันตรายด้วย
โอ้ยผู้จัดการห้างงั้นเหรอ
เหมือนอันที่ผม เขาปรับแต่งห้องเขาบอกว่าไงเขาบอกว่า เนี่ยมันเป็นไข่ของปลอมนะมันไม่ใช่ไข่ของจริงมันไม่ฟักหรอกพอผ่านไปสักแป๊บหนึ่งฟักออกมาอันตรายด้วยสัก โอ้
ตัวมันเลอะเลยสินะ
ไอ้ยูโกะยูโกะดีกูหนีละกูหนีจังหวัดไปละกูหนีละกูหนีละ
หายตัว
ไอ้เด็กยินหยาง ไปไกลกู ไอ้เด็กยินหยางไอ้ไปเอาหมูกูคืนมาด้วยกูมีมีดอยู่นะเว้ยกูจะแผนปีดีป่าวะแบบไม่ขอดีๆแล้วกูจะฉกทุกอย่างเลยเว้ยกูจะ steal ด้วยมีดกูได้แหละ
เข้ามาโอ้ยกระตุกโอ้ยแม่
กูว่ากูแบบไปตัดไม้อะแล้วไปลงเหมืองอุปกรณ์ลงไปขุดเพชรแล้วไปขายเด็กดีกว่าวะ
ฉันน่ะหิวเงินจริง
กูไปละ กูเริ่มเลยกูทำเลยเว้ยไปละ ใครยืนใครห้ามกูอะหนีไปให้ดีพ้นจากกรงจากหนูเนี่ยลุงไม่อยากไปขอทานอีกแล้วลุงจะหนีออกจาก Matrix นี้ตั้งชื่อซีรีส์ Escape from Matrix
เก็บผม
นี่ลุงเริ่มตัดไม้ละ
เฮ้ยเนี่ยมากันแล้วเนี่ยเข้ามาเข้ามาเข้ามาครับมา มากันแล้วเนี่ย
ยูโกะกูจะ
เราก็เพิ่งนึกขึ้นได้เนี่ยเพราะเราเห็นคนไลฟ์อยู่
กูเริ่มตรงนี้เลยกูเริ่มตรงนี้เลย กูจะ
อยากรู้ข้างล่างมีอะไร
กูจะขุดเพชรขุดแร่ไปขายเด็กในเมืองเว้ยแล้วกูก็จะกลายเป็นราชาขอทานเว้ย
คนบ้าอยู่บนเกาะ
เขาถือมีดใน โรงอาหารนะคะนักเรียนก็เลยแจ้ง
โย่
ว่ายังไงคุณเป็นใครเนี่ยคุณมาจากไหน
หมดลูก
If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking.